สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครูกุ้งจะมาสอนท่ารำเพลงหญิงไทยใจงาม เมื่อคลิปที่แล้วนะคะครูกุ้งสอนการใช้มือคือท่าพรม สีหน้ากับยุงฟ้อนหาง แบบนี้นะคะ วันนี้แล้วก็เท้า กระทุ้งถอย ย่ำย่ำกระทุ้งถอยย่ำย่ำกระทุ้งถอย เราจะทั้งมือและเท้ามารวมกันนะคะในเพลงหญิงไทยใจงามนะคะ เดือนพราวอึบดาวแวววาวระยับ ถอย แสงดาวประดับ ส่งให้เดือนงามเด่น ถอย ดวง หน้า โสภาเพียงเดือนเพ็ญคุณความดีที่เห็นเสริมให้เด่นเลิศงามปึ๊บ ขวัญใจ หญิงไทยส่งสีชาติลูกงามพิราชใจก้าวกาดเรืองนาม เกียรติยศ ก้องปรากฏทั่วคำหญิงไทยใจงามยิ่งเดือนดาวพราวแพรว นักเรียนคะลองฝึกดูนะคะ ค่อยๆไปทีละจังหวะไปทีละจังหวะแล้วนักเรียนจะรำได้ ลองทำดูนะคะ